สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะ วันนี้เรามาอยู่กันที่คอนเทนต์ของตัว dungeon ใหม่นะครับ แล้วก็ Cabal Ultimate นะครับ กับ ZRC X Combo นะ จริงๆต้องใช้คำนี้นะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เรามาดูดันใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้นะครับ รายละเอียดเป็นไง ถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับ อ่ะ ไปดูกัน
สำหรับใครที่อยากจะเติม CABAL Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม CABAL Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา เอ ไอ ดี นะครับที่เป็น เอ ไอ ดี ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่จะใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม CABAL Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับ
ตัว dungeon ที่เข้ามาวันนี้นะครับ ชื่อ Infinite Ordeal นะครับ เป็นตัว dungeon ที่มีระบบกิจกรรมเข้ามาพ่วงด้วยนะครับ คือตัวกิจกรรมตัว dungeon เนี่ยมันจะมีทั้งหมดตัวหนึ่ง season เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สี่ สัปดาห์นะครับ แต่ว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ มันจะเป็นสัปดาห์ที่ หนึ่ง กับสองเนี่ยเก็บคะแนน สัปดาห์ที่สามเนี่ยสรุปผลแล้วก็แจกของ ส่วนสัปดาห์ที่สี่เนี่ยจะติด cooldown ผมไม่แน่ใจว่าติด cooldown ไหมแต่โดยปกติมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ season ก็จะแบบเว้นไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในแต่ละ season นะครับอย่างที่ผมบอกก็คือมันจะสามารถลงดันนี้ได้แค่สัปดาห์ที่ หนึ่ง กับสัปดาห์ที่ สอง เท่านั้นนะครับ หรือถ้าไม่มีติด cooldown แต่ผมจำได้ว่ามีติด cooldown นะ เพราะว่าไอ้ดันแจแดงอ่ะมันจะเว้นช่วงประมาณอาทิตย์หรือ สอง อาทิตย์นี่แหละนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีติดติด delay และถ้าผมเข้าใจถูกต้องมันจะลงได้แค่ หนึ่ง กับ สอง สาม สี่ เว้นนะครับแล้วก็กลับมาลง หนึ่ง สองเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครชัวร์ก็ confirm ได้อีกทีหนึ่งนะครับตัวใบดันนะครับซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี Peddler นะครับใช้เงิน สาม เอ็ม บวกตัวกล้วยทองนะครับซึ่งอันเนี้ยจะแลกได้สัปดาห์ละ เจ็ด ครั้งนะครับแล้วก็ reset ทุกวันอังคาร ซื้อได้เสร็จปุ๊บมาลงที่ เอ็น พี ซี Javen นะครับพอได้เสร็จแล้วเนี่ยเราไปดูข้างในกัน อันเนี้ยเราภาพหน้าจอเราเว้นไว้เท่านี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับ ตัวรูปร่างหน้าตานะครับ dungeon นะครับจะอยู่ที่จาเวนตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมมันจะอยู่ข้างๆใจเขียวกับดันแจปกตินี่แหละ ทีนี้เนี่ยไอตัว เอ็น พี ซี นี้นะครับมันจะมีด้วยกัน สาม สอง หัวข้อใหญ่ๆ ก็คือเปิดล็อบบี้กับเปิด shop เปิด shop เนี่ยจะเป็นการเอาเหรียญที่เราได้จากการลงดันเนี่ยมาแลกนะครับซึ่งมันจะมีตัวโทเค็นตัวนี้นะครับเป็นเหรียญทองไอเหรียญทองเนี่ยเวลาเราลงเสร็จปุ๊บเราสามารถเก็บมาแลกพวกอ่ะเป็นยา command ได้เป็น overlord ได้ เป็นตัว karma rune ได้นะครับเนี่ยตัว ลูมิเนียสได้ หรือแลก ห้าพัน เม็ดเป็นจอขาวก็ได้ถ้าคุณขยันขนาดนั้น แต่มันใช้เวลานาน ผมบอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับ ถามว่าได้ไหมได้แต่ระยะยาวยังไงก็ไม่คุ้ม ถ้าจะให้ตัวละครคุณโต คุณไปแลกสี่อันล่างดีกว่า เอาไปแลกเป็น Command Potion ก็ไม่ค่อยคุ้มแต่ผมว่ามันก็ได้นะครับอ่ะทีนี้นะครับตัวล็อบบี้นะครับล็อบบี้เนี่ยจะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ซึ่งล็อบบี้เนี่ยจะเป็นการเก็บคะแนนแต้มทุกอาชีพนะครับ ทุกตัวละคร ไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไรมันจะไม่แบ่งเหมือนแจขาว แจขาวเนี่ยจะแยกคลาสแยกอาชีพถูกไหมแต่อันเนี้ยคือคุณลงรวมเลยเนี่ยคิสเนะนะครับใครวะสายบันเทิงอาหลงฟิตเอ่อคิดฟ็อกนะครับชามแคสเตอร์เดี๋ยวก็ไล่ลงไปนะครับ อันดับ หนึ่ง ถึง ร้อยนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ทีเนี้ยนะครับ ถ้าคุณได้รางวัลนะครับ อย่างแรกก่อนเลย มันจะมีตัวแต้ม ถ้าได้แต้มมากกว่า ห้าพัน คุณได้โทเค็นหนึ่ง ห้าแสนได้โทเค็นสอง หนึ่งล้านโทเค็นสามมีไล่ไปเรื่อยจน สิบ ล้านคุณได้โทเค็นสิบ เม็ด อันนี้คือรางวัลปกตินะครับ ทีนี้มันจะมีในส่วนของรางวัลที่เป็นรางวัลอันดับเพิ่มเติมนะครับ รางวัลอันดับได้อะไรนะครับ รางวัลอันดับมันจะมีแบบนี้นะครับ อ่ะ กลับมาที่ตัวรางวัล รางวัลอันดับเนี่ยมันจะเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยคุณได้ฉายานะครับ Trail of Not อ่า Trail is Nothing นะครับ Trail is Nothing ก็คือได้ Final Damage สิบเปอร์ Final Damage Decrease อีก แปด ถ้าอันดับ สอง กับ สาม ได้เท่ากันคือ เจ็ด กับ ห้า สี่ ถึง สิบ ก็ได้ประมาณนี้เนี่ยถ้า ห้า กับ สาม สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ก็ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ Damage Increase ส่วน ยี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบ ก็ พี วี อี Final Damage นะครับ อันนี้คืออันดับ top ห้าสิบ คุณจะได้ฉายาและ status พิเศษนะครับ ซึ่งจะใช้ได้ในแค่ช่วงซีซั่นนั้นๆ เท่านั้น จบซีซั่นนะครับ reset เก็บใหม่ จบซีซั่น reset เก็บใหม่ อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งอันดับที่เหลือลงแล้วไม่ติด top ได้อะไร คุณจะได้ buff ปกติ ซึ่งดันจะดันใบแดงเนี่ย ไอ้ดันเนี้ย ดันดันออเดียเนี่ย คุณต้องลงอย่างน้อยคนละครั้งนะครับสำหรับผมนะ อย่างน้อยคนละครั้ง สอง ครั้งให้ตัวเองได้แต้ม เพราะคุณจะได้ buff พิเศษนะครับ อยู่ทั้งซีซั่นเหมือนกันหลังจากที่มันมีการปันผลแต้มไป ซึ่ง buff ที่ได้เนี่ย มันจะเป็นบวก เอช พี บวก Defense บวก Ki บวก อี เอ็กซ์ พี บวก Attack แล้วก็บวกโจมตี damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามนี้เลย คือขอแค่คุณลงอ่ะ คุณไม่ต้องติด top คุณได้ buff พิเศษนี้เลย แค่อันดับ top ห้าสิบ เขาจะได้ buff สูงกว่าเท่านั้นเอง แล้วโทเค็นที่ได้ที่เหลือก็ได้จากไอไอตัวเก็บแต้มอะครับ ก็เอามาแลกของหน้าเว็บตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมไม่ยากไม่ซับซ้อนนะครับ ความหมายก็คืออาทิตย์หนึ่งคุณลงได้กี่แต้ม ล้านแต้ม สองล้านแต้ม สามล้านแต้ม คุณก็ได้โทเค็นตามจำนวนแต้มที่ที่มันแบบเป็นอัตราส่วนนะนะ แล้วก็เอามาแลกของตรงนี้จะสะสมก็ได้หรือแลกเลยก็ได้ ตัวเหรียญทองเก็บสะสมได้นะครับ ฉายาปันผลตาม top นะครับ ฉายาที่เป็น buff นะครับ แค่ลงกิจกรรมก็ได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการลงเป็นแบบนี้นะครับ ไม่จริงๆมันก็ยากแหละนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ช่ำขนาดนั้น แต่วิธีการลงเนี่ยข้างในหลังจากที่เราแลกใบดันแล้วเนี่ย monster มันจะเป็น wave เป็น wave นะครับ ซึ่งเอ่อมันจะให้เราเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ มันจะมีทั้ง wave บอสแล้วก็ wave monster ซึ่งถ้าพูดตรงๆ ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่า wave ไหนมีมอนกี่ตัว แต่อาชีพอย่าง Blader สำหรับผมอะผมรู้สึกว่าค่อนข้างน่ารำคาญ เพราะว่ามันเล่นยากนิดนึงนะครับ อ่ะนี่ใบดันนะครับสามล้านบวกเอ่อตัวแอปเปิลทอง เอ้ยกล้วยทอง ถามว่ากล้วยทองมาจากไหน กล้วยทองมาจาก Challenge Quest ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมได้จากการทำ quest ตรงนี้นะครับทำ quest รายวันมันก็จะได้แล้วเม็ดสองเม็ดสามเม็ดห้าเม็ดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ขั้น quest นะครับ ก็มาได้มาปุ๊บใช่ไหม นี่หน้าตาหน้าตา item เป็นแบบนี้นะ ซื้อมาปุ๊บอยู่ได้ สิบสี่ วันนะครับ ก็มานะครับกดล็อบบี้แนะนำให้ไปเอา buff ก่อน ผมขอแวะไปเอา buff แป๊บนึง โอเค ได้ buff แล้วนะครับ เอาใหม่นะครับ ผมกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ลงกันล็อบบี้นะครับ มันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะเพื่อนๆสำหรับผมอะ สำหรับผมคือยากมันกดไอ้นี่ไม่ได้นะเห็นปะกดพวกทหงทหารไม่ได้เลยนะครับ แต่สำหรับผมอะดันมันค่อนข้างยากแล้วก็มันจะมีเวลาในการตีมอนจำกัดนะครับ คือตีแบบไม่ได้มีเวลาตียาวๆอ่ะนะครับ มันจะเป็นมอนเป็น wave เป็น wave แต่ละ wave เนี่ยจะมีเวลาตีไม่เท่ากันนะครับ บริหารอ่าบริหาร buff ดีๆหมายความว่าแต่ละ wave เนี่ยมันจะมีเวลาตีของมันนะครับ รีบตีให้เสร็จรีบไปให้ไวนะครับ คืออ่ะเนี่ยผมตีให้ดูนะ อันนี้ผมตีไป wave แรกจบนี่หนึ่งนาทีปุ๊บเห็นปะ ก็ยังไปอ่ะเนี่ยเห็นปะมันจะมีให้เลือกระหว่างกดปิดดันกับไปต่อ แล้วก็ไปต่อนะครับ พอกดจบพอจบปุ๊บเนี่ยมันจะมีเวลาให้เลือกเห็นปะให้เลือก buff นะครับว่าจะเอา buff อะไร buff เนี่ยก็จะมี rank ไม่เหมือนกันอีกนะครับ บางที buff ดีบางอัน buff กากนะครับเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเวลาดันก็จะ reset เห็นไหมสองนาทีก็ตีใหม่นะครับ ซึ่ง monster บางตัวคุณผู้ชมเห็นป่ะมันตีใกล้ตีไกลไม่เดินไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เพราะนั้นอ่ะ เอ่อถ้าพูดตามตรงก็คือบริหาร buff กันให้ดีนะครับ เรากดใช้ทหารไม่ได้ เรากดเรียกลูกน้องไม่ได้นะครับ กดได้แค่ buff ส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ก็เลือกกันดูนะครับว่าจะประมาณไหนนะครับอาจจะผมตีให้ดูแล้วก็เดี๋ยวอาจจะลองเร่ง speed ให้นิดนึงนะครับว่า Blader ตีประมาณนี้นะครับแบบนี้นะครับจบแล้วได้อะไรนะครับ แต่ว่าย้ำอีกนิดนึง ตอนที่เราเคลียร์ลูกน้องจบในทุกๆ wave อ่ะมันจะมีให้เลือกระหว่างกด buff อ่ะกดรับ buff อะไรใช่ไหมไอ้ตรงนั้นอ่ะสำคัญนิดนึงครับ buff ที่เรากดรับบางครั้งมันอาจจะให้เลือก buff ที่เป็นบวก บางครั้งเนี่ยมันอาจจะให้เลือก debuff ที่เป็นลบสถานะเราก็อาจจะโดนลด damage อาจจะโดนลบ defense ก็ลองพินิจพิจารณากันดูนะครับอ่ะเดี๋ยวลองตี wave นี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเค ไปดันต่อ สีฟ้าดีกว่านะครับ ผมก็จะเลือกเป็นสีฟ้านะครับ อันนี้เป็นแบบไหน เป็นตั้งสี่ตั้งไหน โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มอนมันลากได้นะครับ ก็ลากก่อนนะครับ ผมรอ cooldown ไปทั้งหมด ไปกันต่อนะครับ อ่ะสีม่วงดีกว่านะครับคิดว่าแปดสิบไม่ทันว่ะสองตัว ได้ตัวเดียวนะครับ แสดงว่าผมจบลงตรงนี้นะครับ โอ้โห ได้น้อยกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย เป็นเศร้านะครับ เศร้าว่ะคุณผู้ชม นี่แบบมันเกิดสองวงแล้วนะ แต่ถ้าใส่คิ้วกิจกรรมก็อาจจะมีสิทธิ์อยู่นะ คิ้วกิจกรรมแล้วก็กดยาเจาะเกาะแต่แรก แล้วก็เรียงเรียง skill ดีๆ อาจจะไปได้อีก wave หนึ่งนะ นี่แต่ว่าผมได้เท่านี้หมดแล้ว อ้าว อีกตัวหนึ่งไม่หมดอ่ะหมดแล้วนะครับได้สองตัวว่ะโอเคผมหมดแล้ว แล้วพอจบดันนะครับคุณจะโดนบอสกระทืบเป็นซ้ำนี่นะครับ ดูนะตีไม่ทันโบะอ่ะยังรอดอยู่ buff มิด โบะนะครับ แล้วก็อีกทีนึงโบะตายนะครับนี่ก็โดนบอสกระทืบนะครับเป็นแบบนี้แหละนะครับเนี่ยผมได้แปดแสนสองนะกับตัวโทเค็นสองเม็ด นะครับ ให้ดูนี่โทเค็นมาเป็นสองใช่ปะนะครับก็เอาโทเค็นมาซื้อของก็ได้หรือเก็บสะสมก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอ reset season นะครับอาทิตย์หน้าตัวละครผมก็จะได้นะครับตัว buff พิเศษของตัวกิจกรรมด้วยนะครับซึ่ง มันเก้าสิบเอ็ดคนที่มันควรจะเป็น top ร้อยป่ะแต่คนน่าจะลงกันไม่ถึงนะครับ ก็ของผมมันอยู่แปดแสนใช่ไหมแปดแสนก็ ราวๆนี่ราวๆนี้นะครับแปดแสนสอง นี่ประมาณนี้นะครับสี่เก้าห้าสิบนะครับซึ่งถ้าพูดตรงๆก็คือเดี๋ยวเขาก็คงลงกันเพิ่มนะครับคงแต้มคงขึ้นแต่ถ้าเราพยายามกด buff เพิ่มก็อาจจะมีโอกาสนะที่อาจจะถึงสักเก้าแสนเพื่อเอาแต้มแบบ buff ของของฉายาอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไว้ว่ากันว่าใน stream เราจะมาทำกันหรือเปล่าคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ dungeon นี้ควรลงนะครับควรลงทุกคนนะครับอย่างน้อยคนละครั้งสองครั้งไปแล้วเพื่อนๆฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ตอนนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ